การแจ้งเตือนในเรื่องของฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักลมกันโชกแรงค่ะในตัวเมืองเชียงใหม่ก็มีฝนตกหนักค่ะแล้วก็มีลมแรงทำให้ต้นไม้นะคะหักโค่นนะคะกีดขวางการจราจรด้วยค่ะซึ่งเกิดฝนตกหนักในตัวเมืองเชียงใหม่ทำให้ต้นหางนกยูงขนาดใหญ่ค่ะล้มทับพาดสายไฟทำให้เสาไฟแรงสูงนะคะสายไฟขาดแล้วก็มีการเกิดการไฟฟ้าดับแล้วก็มีการจราจรติดขัดนะคะต้นไม้นะคะล้มขวางถนนแต่ว่าไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะ
ครับ
ช่วงเย็นวานนี้นะคะเกิดฝนตกหนักทำให้ต้นหางนกยูงขนาดใหญ่ความสูงกว่า 10 เมตรซึ่งอยู่ในที่เอกชนติดกับถนนสายบ้านท่อป่าตันใกล้กับโรงเรียนบ้านเมืองลังในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่โค่นล้มแบบถอนรากถอนโคนเลยค่ะและกิ่งไม้นะคะก็ได้ทับพาดกับสายไฟฟ้าทำให้เสาไฟฟ้าแรงสูงหัก1ต้นและเสาไฟเอียงอีก2ต้นสายไฟฟ้าแรงสูงขาดลำต้นของหางนกยูงค่ะต้นหางนกยูงนะคะขวางกลางถนนทำให้มีรถยนต์ที่กำลังวิ่งผ่านหลายคันต้องหยุดรถกระทันหันไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บแต่ทำให้รถทุกชนิดไม่สามารถผ่านได้ประชาชนต้องเลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่นแต่ก็มีตำรวจมาคอยอำนวยความสะดวกค่ะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยตำรวจทางหลวงและก็เจ้าหน้าที่เทศบาลนครเชียงใหม่นับ10คนนะครับระดมเลื่อยไฟฟ้านะครับเข้ามาตัดแล้วก็ใช้รถเครนยกสูงขึ้นไปตัดกิ่งไม้ที่พาดกับสายไฟฟ้าครับรวมถึงสายสื่อสารด้วยโดยใช้เวลานานเกือบ1ชั่วโมงจึงสามารถเปิดเส้นทางให้รถสัญจรได้นะครับโดยทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเข้าเร่งแก้ปัญหาไฟดับแล้วก็ตั้งเสาไฟฟ้าที่หักทำให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดนะครับเนื่องจากเป็นย่านเศรษฐกิจการค้าและมีประชาชนอาศัยหนาแน่นนะครับ
ค่ะวันนี้ที่บ้านปางอุ๋งตำบลแม่ศึกอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็มีฝนตกลงมาโปรยปลายนะคะตั้งแต่ช่วงเที่ยงทำให้เจ้าหน้าที่ที่กำลังเร่งเคลียร์พื้นที่และฟื้นฟูบ้านเรือนค่ะทำงานยากลำบากขึ้นนะคะขณะเดียวกันค่ะด้านชาวบ้านก็เปิดเผยว่าดีใจมากเพราะตั้งแต่เกิดเหตุค่ะเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่เข้าให้ความช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว บรรยากาศที่บ้านปางอุ๋งตำบลแม่ศึกอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่วันนี้นะคะก็มีฝนตกลงมาตั้งแต่ช่วงเที่ยงทางเจ้าหน้าที่อส.500 นายจากส่วนกลางและ 19 จังหวัดทั่วประเทศรวมทั้งเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆและชาวบ้านในหมู่บ้านกำลังเร่งเคลียร์พื้นที่ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาเป็นระยะเพื่อรีบฟื้นฟูให้กลับมาเป็นปกติโดยเร็วที่สุดทางด้านของนายณัฐรพงษ์สุวรรณประเสริฐผู้ช่วยป้องกันจังหวัดราชบุรีเปิดเผยว่าหลังจากได้รับคำสั่งให้มาปฏิบัติหน้าที่ที่นี่ก็รีบรวบรวมสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนหรืออส.ทั้งจังหวัดรวม 25 คนออกเดินทางมาตั้งแต่วันที่ 29 สิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งจุดที่รับผิดชอบค่ะก็คือเคลียร์พื้นที่หย่อมบ้าน 7 หลังที่เสียหายหนักเพราะโดนน้ำพัดหายไปเกือบหมดเราไปรับฟังเสียงของผู้ช่วยป้องกันจังหวัดราชบุรีกันค่ะ
ภารกิจนะครับได้รับมอบหมายให้มา ฟื้นฟูตรงบ้าน7หลังนะครับซึ่งตรงนี้ครับ ค่อนข้างหนักนะครับมีต้นไม้เศษไม้นะครับ ทำให้สิ่งปลูกสร้างตรงนี้เสียหายค่อนข้างมากนะครับปัญหาอุปสรรคก็คือนะครับต้นไม้ขนาดใหญ่เนี่ยมันจมขี้โคลนนะครับ มันต้องใช้แมคโครเนี่ยล้วงขึ้นมาก่อนถึงจะดำเนินการ หั่นหรือตัดให้มันเป็นชิ้นเล็กนะครับแล้วก็ใช้รถบรรทุกนะครับจะใช้แรงงานคนไม่ได้นะครับพอตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นที่เหลือก็จะเป็นแรงคนนะครับในการรื้อหลังคาหรือโครงสร้างที่ยังพอใช้ได้นะครับแยกไว้ให้ชาวบ้านใช้
ด้านชาวบ้านนะคะก็เปิดเผยว่าไม่เคยเจอความสูญเสียเยอะขนาดนี้และเหตุการณ์เกิดขึ้นไวมากตั้งตัวไม่ทันแต่โชคดีที่ทางเจ้าหน้าที่เข้าพื้นที่ให้ความช่วยเหลืออย่างรวดเร็วเราไปฟังเสียงของชาวบ้านกันค่ะ
เร็วมากเลยค่ะอยากได้ที่อยากได้ก็แค่ ไม่รู้อะเงินช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านเพราะว่าบ้านเสียหายไปเยอะ เพราะเป็นจุดศูนย์กลางแบบของลงมา ทุกต้นไม้นี่มากระแทกที่นี่หมดเลยบ้านเสียหายไป5 หลังเลย
ก็คือเป็นบ้านพี่หมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ไม่มีคนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเนาะในครอบครัวพี่ใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ ใช่ค่ะไม่มีไม่พอดีคืนนั้นไม่ได้นอนที่นี่ด้วย ก็เลยรอด แต่ว่ามีลูกน้องนอนที่นี่แล้วก็โดนน้ำพัดไปแต่ก็ปลอดภัยดีค่ะแค่เจ็บเนื้อเจ็บตัว
มีน้ำไหลเข้ามาในบ้านแล้วก็รถเสียแล้วก็รถเครื่องพวกนี้ก็ไปหมดกับน้ำเลยค่ะแล้วก็ในบ้านก็น้ำเข้ามาแล้วก็นอนไม่ได้ต้องอพยพไปนอนที่อื่นเวลาน้ำไหลมานี่ยังอยู่ในบ้านอยู่ค่ะแล้วก็พอเราได้ยินก็รถก็มา แล้วก็ไอ้พวกเศษขยะแล้วก็ไม้พวกนี้ก็มาชนที่บ้านนี้ก็เสียหมดเลยค่ะแล้วก็ผนังนี้ก็เสียหมดเลย
แล้วอย่างหน่วยงานที่เข้ามาช่วยเหลือเขาเข้ามาเร็วไหมคะ
ก็เร็วค่ะก็ทานประมาณตี 2แล้วก็ตอนเช้า6 โมงเขาก็มาแล้ว พอ ตอนเช้าเขาก็มาเต็มแล้วค่ะ
ชาวบ้านยังเปิดเผยต่ออีกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะทำให้คิดอยากย้ายที่อยู่แต่ก็เสียดายบ้านเพราะอยู่ที่นี่มานานหลายปีและที่ผ่านมาก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์รุนแรงขนาดนี้ เราคิดแบบอยากย้าย
ก็น่าจะคิดอยู่ค่ะแต่ว่าเสียดายค่ะเพราะว่าอยู่มาเป็นปีๆเลยค่ะ
เคยเกิดเหตุการณ์รุนแรงขนาดนี้ไหม
ไม่เคยค่ะเวลาที่ไหลมาไม่นึกว่าจะมาอย่างนี้เลยค่ะเพราะช่วงที่เวลาฝนตกก็น่าจะมาเต็มที่คลองนี้อย่างเดียวไม่นึกว่าจะมาไหลเยอะมาขนาดนี้
และสำหรับการค้นหาผู้สูญหายอีก2รายในวันนี้นะคะต้องบอกว่าติดขัดค่ะเนื่องจากว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะมีฝนตกลงมาอย่างหนักจนถึงตอนเช้าวันนี้นะคะทำให้ดินเริ่มอุ้มน้ำและน้ำในแม่น้ำมีสีขุ่นจึงต้องหยุดปฏิบัติภารกิจไว้ก่อนนะคะเพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่และนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดจากบ้านปางอุ๋งตำบลแม่ศึกอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
กรรมเพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมค่ะกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดงานส่งเสริมกิจกรรม1อำเภอ1ลานสร้างสรรค์เปิดพื้นที่การสร้างสรรค์งานด้านวัฒนธรรมให้กับชุมชน ที่ลานสร้างสรรค์ศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่ส่วนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นายสุรพลเกียรติชัยยากรประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่เปิดงานโครงการส่งเสริมกิจกรรม1อำเภอ1ลานสร้างสรรค์ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ตามนโยบายของกระทรวงวัฒนธรรมเพื่อเปิดพื้นที่ให้เกิดการขับเคลื่อนสร้างสรรค์งานด้านศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมของชุมชนให้เป็นพื้นที่เศรษฐกิจและส่งเสริมความสัมพันธ์ของคนในพื้นที่ให้มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีร่วมกัน
ในงานมีการแข่งขันดนตรีพื้นเมือง 4 ประเภทนะครับ ประกอบด้วยเดี่ยวปีจุ่มเพลงละไม้ครับ เดี่ยวปีแน่เพลงแย่ง เดี่ยวสล้อซึงเดี่ยวและซึงคอร์ดนะครับ และก็มีการแสดงจากศูนย์การเรียนรู้ดนตรีล้านนาบ้านครูแอด การแสดง